สวัสดีค่ะ พบกับรายการโอ้โหอินโนรายการที่จะพาพวกเราไปโอ้โหกับเรื่องราวของ Innovation บอกเลยค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัวเลย เพราะ Innovation Everyone Everywhere เกิดขึ้นได้ทุกที่สร้างได้จากพวกเราทุกคนค่ะ และโอ้โหอินโน episode นี้ยังจำกันได้ไหมคะ จาก EP ที่แล้วเกริ่นไว้ว่าเราจะพาไปพบกับสองหนุ่ม อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร นี่ก็รออยู่เหมือนกันค่ะ ยังไม่มาสักทีเลย ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะรอเกอร์ไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับใช่น้องปลาใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แหมสวยจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าทั้งสองทีมเป็นผลงานที่คณะกรรมการ ได้ฟังตอน present รอบ final แล้วรู้สึกประทับใจมาก บอกว่าเป็นผลงานที่ครบวงจรและมีศักยภาพสามารถต่อยอดได้อีกมากเลย เราเลยอยากเห็นกันตัวเป็นๆสักนิดค่ะกับทีม AI และ Intelligent Forestry อยากให้เล่าถึงผลงานสั้นๆค่ะว่าคืออะไร
ก็ Intelligence Forestry ก็คือการนำเทคโนโลยี AI นะครับและตัว Machine Learning เนี่ยมาช่วยจัดการตั้งแต่ต้นทางคือเกษตรกรจนถึงโรงเยื่อนะครับซึ่งวัตถุดิบหลักๆที่เราจัดการก็คือตัว raw material คือตัวยูคาลิปตัสนะครับซึ่งเป็นตัว raw material หลักของตัว Fiber Chain ซึ่งตอนนี้ธุรกิจกำลังโตนะครับก็ทำให้การใช้งานไม้เนี่ยยูคาลิปตัสค่อนข้างเยอะ เราเลยต้องมีการช่วยในการจัดการคือให้ไม้คุณภาพที่ดี แล้วก็มีปริมาณที่พอเข้ากับโรงงานนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของโครงการ
อืม อ๋อแหล่งไม้ที่ได้ต่างแหล่งต่างที่มาคุณภาพก็ต่างกันเราเลยต้องเอาระบบเข้ามาช่วยจัดการเพื่อให้มีประสิทธิภาพและเป็นมาตรฐานมากขึ้นเนาะเรียกว่าจัดการตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยครบวงจรจริงๆค่ะแล้วของ
ครับ ใช่ครับ
AI ล่ะคะน่าจะเกี่ยวกับ AI แน่ๆเลยฟังจากชื่อทีมแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับน้องของพี่นะครับก็คือพี่ทำ AI เนาะเป็นระบบจัดการข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลแรงสั่นสะเทือนของเครื่องจักรโดยเรามีการประเมินแบบ เจอปุ๊บรู้ปั๊บแม่นยำแล้วก็แก้ไขปัญหาได้เลยระบบของเราเนี่ยก็ออกแบบให้มันง่ายนะครับโดยมีการเรียงระดับความรุนแรงของปัญหาทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้ถูกจุดแล้วเรามีระบบการ feedback Data ส่งกลับตัว Machine Learning Model ของเราทำให้โมเดลของเราเนี่ยมีความถูกต้องและก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมฟังดูแล้ว high technology จริงๆค่ะยินมาว่าจุดแข็งของทีมนี้นอกจากว่าจะเป็นเรื่องการสะสมข้อมูลไว้เป็น
อืม
Big Data แล้วเนี่ยทราบมาว่าเรายังมี Resource and Team Service ที่เก๋าประสบการณ์พร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็สามารถต่อยอดการเสนอขายบริการอื่นๆให้กับลูกค้าได้อีกด้วยเรียกว่าครบวงจรที่แท้ทรูจริงๆค่ะ
อืม อืม
ขอถามคำถามยอดฮิตค่ะไม่ถามไม่ได้เลย หลังจากที่เราได้ลงมือทำแล้วค่ะพิสูจน์การใช้งานกับลูกค้าจริงแล้วพี่ๆคิดว่าการมี innovation มันดียังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกเราคิดว่า innovation มันยากใช่ไหมครับแต่คือที่จริงแล้วมันคือการทำที่มันดีขึ้นทุกวันทำให้มัน improve ทุกวันอยู่แล้วซึ่งประกอบกับว่าเรา เราไม่ได้ทำคนเดียว เรามีทีมทำให้มันสามารถทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ประกอบกับว่าโครงการนี้มีโครงการ mentor นะครับที่ทำให้ innovation มันเกิดได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น ก็เลยคิดว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับพี่นะครับ Innovation เนี่ยมันช่วยทำให้พี่เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน แล้วก็ยังสร้างประโยชน์ให้กับทางลูกค้าอีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพี่คิดว่าเนาะถ้าเกิดว่าเรามี Innovation ที่เป็น culture เนี่ยมันสามารถที่จะลดข้อจำกัดในหลายๆอย่างเช่นการ transfer knowledge สู่คนนะครับและพี่คิดว่าศักยภาพของคนเราเนี่ยมันสามารถที่จะทำ Innovation ได้ครับ
แล้วอะไรคือความครบวงจรที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าในความหมายของเราคะ
ก็สำหรับ Intelligence Forestry เนี่ยเราดูแลทุก stakeholder ใน ecosystem ของเรานะครับ เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ครบวงจรคำว่าครบวงจรเนี่ยไม่ใช่โฟกัสแค่ลูกค้าภายนอกนะครับเรายังโฟกัสลูกค้าภายในเพื่อให้ทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ครับลูกค้าภายในพี่ก็คิดว่าสำคัญเนาะอย่างหน่วยงานซ่อมบำรุงที่พี่อยู่เนี่ยก็เราเริ่มต้นมาจากลูกค้าภายในนี่แหละครับแล้วก็ต่อยอดไปสู่ลูกค้าภายนอกแล้วก็พี่มองว่าเรามองภาพของธุรกิจอะเนาะไม่ได้มองภาพของหน่วยงานซ่อมบำรุงอย่างเดียวนะครับความครบวงจรของพี่เนี่ยพี่ก็คิดว่านอกจากสิ่งที่เรามีเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการผู้เชี่ยวชาญไปให้แก้ปัญหาล่ะ หรือบริการอื่นใดที่เราสามารถช่วยได้เนี่ยเราก็จะมีทีมคอย support อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นระบบ Angel หรือระบบการจัดการคลังสินค้าหรืออื่นๆเนี่ยสามารถต่อยอดได้อีกเยอะนะครับ
โอ้โฮ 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 เป็นแนวคิดที่ดีจริงๆค่ะ ของดี SCGP เรามีเยอะ ถ้าเรารู้ช่วยกันต่อยอดช่วยกันอัปเดต เชื่อว่านี่คือความเป็นผู้นำทางด้านบรรจุภัณฑ์ที่ครบวงจรจริงๆค่ะ และจากการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ พี่ๆคิดว่าเราและทีมได้เรียนรู้หรือพัฒนาในเรื่องอะไรกันบ้างคะ
สำหรับตัว Intelligence Forestry เนี่ยสิ่งที่เราพบเลยและเราเจอเลยก็คือเรื่อง change management นะครับ เนื่องจากเราต้องการเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบเดิม เป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ ซึ่งการที่จะเปลี่ยนไปได้เนี่ยมันต้องใส่เวลาครับเพื่อให้คนเชื่อใจเชื่อมั่น แล้วก็ trust ในระบบเราครับ
ค่ะ
ครับสำหรับพี่เนาะทำให้ mindset ของพี่เนี่ยเปลี่ยนไปทำให้พี่เนี่ยเข้าข้างข้อจำกัดหลายๆอย่างในอดีตที่พี่เคยคิดว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอกมันทำไมต้องไปเปลี่ยนมันนะครับเราไม่มีเวลาแต่พอเราได้ลงมือทำจริงๆเนี่ยเฮ้ยเราเจอว่าเฮ้ยเราทำได้นี่หว่าเราเกิดความภาคภูมิใจอะเนาะ
ต้องขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ทั้งสองช่วยส่งต่อแรงบันดาลใจไปถึงผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เพราะ Innovation ของเรายังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะ ปีนี้เปิดรับสมัครแล้วกับ The Inspiring Innovation ปี 2021 ฝากเชิญชวนกันสักนิดค่ะ
ครับก็ถือเป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้นวัตกรรมจากทีมอื่นๆนะครับเนื่องจากปกติเนี่ยเราก็จะทำงานเห็นหน้างานตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่พอเราเข้ามาในโครงการเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนอื่นทำยังไงเราก็เห็นแกลบว่าสิ่งที่เราขาดเป็นยังไงเพื่อได้เติมเต็มนะครับและอีกเรื่องนึงคือการเข้าโครงการเนี่ยมันทำให้เป็นการสร้าง commitment นะครับให้กับเราเพื่อจะให้โครงการนี้มันเสร็จตามที่กำหนดไว้นะครับก็อยากให้น้องๆครับมาร่วมสมัครเนื่องจากมันก็สนุกแล้วก็ถ้าเกิดมาเป็นทีมยิ่งดีด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าพลาดครั้งนี้ไปนะครับต้องรออีกปีเลยนะครับโอกาสมาแล้วอย่ามัวรีรออย่ามัวลังเลนะครับถ้าพลาดไปก็เสียดายแย่เลยนะครับมาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ อย่ารีรอ อย่าลังเล รีบสมัครกันเข้ามาเลยนะคะ และสำหรับวันนี้รายการโอ้โหอินโนต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านมากๆนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกัน EP หน้า มารอดูว่าเราจะมี Innovation อะไรมาอัปเดตให้ฟังกัน เกาะขอบจอรอดูกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ